สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี จากผู้ทุกคนเด้อวันนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์ตอนนี้บ่าวบ้านนาออนทัวร์อยู่ถนนพระรามสองเนาะถนนพระรามสอง ตรงไปก็เป็นกรุงเทพมหานครนะเพื่อนๆเนาะถ้าออกไปฝั่งนั้นฝั่งตรงข้ามก็ออกไปทางมหาชัยเมืองใหม่เพชรบุรีนะเพื่อนๆเนาะออกสายใต้ เออตอนนี้บ่าวบ้านนาก็สิมารีวิวของการสร้างสะพานเนาะและการขยายตัวของถนนพระรามสองส่วนนี้ก็เอาเริ่ม ที่นั่นเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเด้อ นี่นะนั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งของเพื่อนขยายเส้นทางใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะตรงกลางมันก็เป็น รถไฟเนาะเพื่อนๆเนาะเอ้ยทางด่วนเนี่ยเป็นทางด่วนเนาะ นี่ก็สิมาตั้งแต่กรุงเทพมหานคร ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอู่รถเมล์เนาะอู่รถเมล์สมัยดำสายหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่สองเนาะเพื่อนๆมันก็สิมาจอดมุมนี้โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิวนกองให้เบิ่งตอนนี้ภาพมันก็สิย้อนสอนเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็เป็น ทางด่วนเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่คลิปนี้มันก็สิย้อนสอนเนาะเพราะทางหนึ่งก็ไปออก เพชรบุรีเนาะออกสายใต้ลงนะเนาะเพื่อนเนาะมหาชัย นะนี่ก็เป็นรถเมล์หนึ่งสี่หนึ่ง รถเมล์ที่ผ่านก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สองนะเพื่อนเนาะแล้วก็สายหกแปดเพื่อนๆถ้าได้ที่มาพระรามสองอันนี้จะเป็นอู่รถเมล์เนาะบาบานาไทยก็ส่วนหนึ่งเป็นอู่รถเมล์ นะ ทางต้นไหนจะมีปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันปตทก็ปั๊มเชลนะเพื่อนๆเนาะผ่านเข้ามาใส่เมืองใหม่ เอ๊ะเนี่ยก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของการสั่งสร้างด่วน คลิปนี้บาบานาก็ถ่ายเมื่อวันที่วันนี้วันที่ห้าวันพอเนาะวันที่ห้าวันพ่อปีหกสี่นะเพื่อนๆเนาะ จะได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โอเคเพื่อนๆถ้าได้มาเบิ่งคลิปบาบาน่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาวบ้านนาออนทัวร์หน่อยเด้อ โอ้ สวยๆ นี่เนาะเพื่อนๆประเทศไทยก็อยู่ในความประเทศที่เจริญเนาะส่วนประเทศลาวเฮาก็ส่วนนี้ก็หลุดพ้นจากประเทศยากจนไปแล้วเนาะเพื่อนว่าหลุดไปขั้นหนึ่งแล้วก็ถือว่ารัฐบาลเพิ่นก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะถือว่าบ้านเมืองเฮาสิพัฒนาช้าแต่เพิ่นก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะมาช้าดีกว่าแต่เฮาก็ดูบทเรียนจากประเทศอื่นๆเนาะมาปรับปรุงเบิ่งว่าประเทศใดเพิ่นเฮ็ดสะพานแบบใดงามบ่โครงการดีๆบ่การสร้างทุกอย่าง บ้านเฮาที่ว่ายังบ่ทันสมัยมันก็ช่วงนี้มันก็ได้ดีเนาะที่ว่าเป็นประเทศที่หลุดพ้นจากการ ยากจนไปขั้นหนึ่งเนาะที่ว่าโครงการเพิ่น ประกาศขึ้นมาเนาะเพื่อนๆเนาะที่คลิปบาวนาเคยไปเบิ่ง โอเค ก็ถือว่าโชคดี ทุกคนที่มีประเทศอยู่ก็ถือว่าดีนะเพื่อนๆเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็สิยาวถึงประเทศเลย <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะการที่เฮามาอยู่ในต่างแดนเฮาก็ดูการประสบการณ์ต่างๆที่ว่าเออเพิ่นพัฒนาเฮามาเมื่อบ้านเฮาก็พัฒนาบ้านเฮาเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮามาหาอยู่หากินอยู่บ้านเฮาแต่เวลาเฮาเรียนทำงานก็ตั้งใจทำงานหาวิชาชีพเข้าตัว พอเฮากลับไปบ้านเฮาเฮาก็ได้สร้างได้สาประเทศเฮา ทำงานบ้านเฮาทำมาค้าขายขึ้นประเทศบ้านเฮามันก็สิเจริญเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคซอยๆกันอันนี้ก็ที่บ่าวบ้านนาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อ การที่เฮามาอยู่ประเทศไทยเฮาก็หาเงินอยู่ประเทศไทยไปสร้างเนื้อสร้างตัวบ้านเฮาเนาะ อีกร่อนข้างหน้าบ้านเฮามันก็สิ ดีขึ้นเนาะตอนนี้ก็ดีขึ้นไปแล้วโอเค เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิลงไปข้างล่างเนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆตอนนี้บ่าวบ้านนาก็มาชมวิวบรรยากาศของ กรุงเทพมหานครถนนพระรามสองเนาะเป็น ที่ว่าเพิ่นสร้างรถไฟใหม่เนาะเอ้ยรถไฟว่าเพิ่นสร้างรถทางด่วนใหม่เนาะตอนนี้ก็ถือว่าสวยงามขึ้นขึ้นเสาเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวช่วงเพิ่นขึ้นคานบ่าวบ้านนาสิมาใหม่อีกเนาะว่าอาจจะสวยงามส่ำใดตอนนี้ก็อยู่ถนนพระรามสองเนาะส่วนทางนี้ก็ไปทางกรุงเทพมหานครส่วนนี้ทางนี้ก็ออกไปทางถนน แถมมหาชัยเมืองใหม่ออกเพชรบุรีกาญจนบุรีเอ้ย เอ้ยเพชรบุรีนั่นแหละ เอ้เคเพื่อนๆได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ เอ้เดี๋ยวเขาพาไปเบิ่งยาวๆกันเลย เห็นว่าเพื่อนๆนี่ก็เป็นทางออกของอีกสิบห้ากิโลก็ไปถึงปากท่อแล้วก็สมุทรสาครเนาะเพื่อนๆเนาะ ลงไปข้างหน้าก็เป็นสมุทรสาครออกไปทางปากท่อ เห็นว่าเพื่อนๆนี่ก็จะมี รถสองแถววิ่งผ่านเนาะที่ว่าพันท้ายนรสิงห์วัดบางกะดีเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าไปถ้าเพื่อนๆถ้าได้จากไปศาลพันท้ายนรสิงห์ก็ได้เนาะก็สิถามรถโดยสารเพิ่นว่าไปศาลพันท้ายเนาะพอรถสิวิ่งเพิ่นนั้นมันก็สิวิ่งจากรถสายสีแดงเนาะเพื่อนๆเนาะรถสองแถวสายสีแดง ตอนนี้บ่าวบ้านนาก็อยู่ถนนซอยแปดสิบสามเนาะนี่เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิเข้าไปข้างใน ก็สิมีรถสองแถววิ่ง โอเคเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาจะถ่ายประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ถนนพระรามสองซอยแปดสามเพื่อนๆถ้าได้ไปเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะวันนี้มาอัปเดตทางด่วนที่ว่าเพิ่นสร้างอยู่ถนนพระรามสองเนาะนี่ที่ว่าเพิ่นสร้างเป็นสิ่งที่สวยงามด้วยเนาะ ซอยแปดสามเดี๋ยวบ่าวบ้านนาเข้าซอยก่อนเนาะบ๊ายบายได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆหลังจากนี้ก็เป็นคลิปบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะหมุนกล้องหมุนกล้อง อากาศยามค่ำคืนถนน
พระรามสอง
พระรามสองซอยแปดสาม ไปตรงนั้นก็เป็นของกรุงเทพมหานครเนาะ ส่วนไปตรงนี้ก็ไปข้าง ออก ถนน
มหาชัยเมืองใหม่
เพชรเกษมเอ้ย
มหาชัย
มหาชัย
เมืองใหม่
โอ้ยบรรยากาศน่าฟังขึ้นยังไงอยู่ของอยู่ของ เออโอเค บรรยากาศยามค่ำคืนก็ประมาณแบบนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ
นี่จะเปิดกี่เมา
บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะเพื่อนๆเนาะก็เป็นถนนพระรามสองซอยแปดสามเนาะอันนี้คลิปยามค่ำคืนเนาะเพื่อนๆโอ้โห
ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างถนนใหม่เฮ็ด
รถ เขากำลังก่อสร้างต่อหม้อใหม่เนาะ
ทางด่วนทางด่วน มีด่วนแล้ว
นี่มีมากับเพื่อนเนาะเพื่อนมาส่ง นี่ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืน โอเคประมาณนี้เนาะ